รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศจีนมีเส้นพรมแดนทางบกยาวถึง 22,800 กิโลเมตร ติดกับ 14 ประเทศ มีด่านพรมแดนที่เปิดสู่ต่างประเทศมากถึง 253 แห่ง ในจำนวนนี้ ด่านโฮเอ๋อร์กัวซือ เมืองโฮเอ๋อร์กัวซือในจังหวัดปกครองตนเองชนชาติคาซัค อีหลี ของเขตปกครองตนเองซินเจียง อุยกูร์ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เป็นด่านทางบกระดับหนึ่งแห่งชาติที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุด มีปริมาณขนถ่ายสินค้ามากที่สุด มีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ดีที่สุด และมีฟังก์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันตกของจีน และก็เป็นหนึ่งในด่านพรมแดนที่ผสานการขนส่งทางรถไฟและทางหลวงที่ใหญ่ที่สุดของซินเจียง ถือเป็นเมืองประตูแห่งประเทศอย่างแท้จริง
จีนมีด่านทางบกที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่ง ซึ่งก็คือประตูแห่งประเทศ แล้วประตูแห่งประเทศในเมืองโฮเอ๋อร์กัวซือเป็นแบบไหน และมีบทบาทอย่างไร ตามหลิวหลงไปเรียนรู้กันค่ะ
ในแหล่งท่องเที่ยวประตูแห่งประเทศโฮเอ๋อร์กัวซือที่ดัดแปลงจากประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 5 ของด่านพรมแดนโฮเอ๋อร์กัวซือของสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้จัดแสดงเพื่อให้ผู้เข้าชมได้เรียนรู้การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ของด่านพรมแดนโฮเอ๋อร์กัวซือและประตูแห่งประเทศทั้งหมด 6 รุ่น ซึ่งคำว่าโฮเอ๋อร์กัวซือในภาษามองโกลนั้นหมายถึงสถานที่ที่มีขบวนอูฐเดินผ่าน และในภาษาคาซัคนั้นมีความหมายว่าสถานที่สะสมทรัพย์สมบัติ ความหมายของชื่อเมืองก็แสดงให้เห็นว่าโฮเอ๋อร์กัวซือเป็นทั้งศูนย์กลางการค้าขายระหว่างตะวันออกและตะวันตก และยังเป็นแหล่งกำเนิดทรัพย์สมบัติด้วย ในปีค.ศ. 1881 ด่านโฮเอ๋อร์กัวซือเริ่มเปิดบริการทางศุลกากรอย่างเป็นทางการ กลายเป็นด่านแห่งแรกของจีนที่เปิดสู่ตะวันตก ประตูแห่งประเทศโฮเอ๋อร์กัวซือรุ่นแรกก่อตั้งขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ต่อจากนั้นเนื่องจากมีพิธีการศุลกากรมากขึ้นเรื่อยๆ ประตูแห่งประเทศในโฮเอ๋อร์กัวซือได้รับการอัปเกรดหลายครั้ง กระทั่งเดือนกันยายนปี 2018 ประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 6 ได้แทนที่ประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 5 และถูกใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 5 ก็ถูกดัดแปลงเป็นแหล่งท่องเที่ยวประตูแห่งประเทศโฮเอ๋อร์กัวซือ ซึ่งเป็นสถานที่ที่บอกเล่าความเป็นมาและประวัติศาสตร์ของการไปมาหาสู่กันฉันมิตรระหว่างจีนและประเทศในเอเชียกลาง ตลอดจนประเทศตะวันตกให้นักท่องเที่ยวทั้งจีนและต่างประเทศได้เรียนรู้
ด้านหลังของหลิวหรงเป็นประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 6 ในฮั่วเอ๋อร์กัวซือและเป็นด่านทางบกที่สำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงระหว่างจีนและประเทศในเอเชียกลางตลอดจนประเทศในแถบยุโรปตะวันตก ด้านหลังของสถาปัตยกรรมอันงามตระหง่านเป็นเส้นทางสายไหมสมัยใหม่ที่แท้จริง
ประตูแห่งประเทศรุ่นที่ 6 ในโฮเอ๋อร์กัวซือสูงตระหง่าน สถาปัตยกรรมที่เว้นที่ว่างด้านในทำให้มีลักษณะเหมือนประตูบานใหญ่ สื่อความหมายว่าจีนเริ่มก้าวสู่โลกภายนอกจากจุดนี้ ตั้งแต่ด่านการค้าอย่างเป็นทางการระหว่างจีนและรัสเซีย ไปจนถึงจุดสำคัญในเขตแกนหลักของแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมในปัจจุบัน การที่ประตูแห่งประเทศขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนั้น ก็แสดงให้เห็นว่าโฮเอ๋อร์กัวซือมีฐานะในการเปิดสู่ภายนอกของประเทศจีนที่สูงขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย โฮเอ๋อร์กัวซือมีพรมแดนติดกับประเทศคาซัคสถาน มีเขตเศรษฐกิจและการค้าข้ามพรมแดนระหว่างจีนและคาซัคสถานแห่งแรก นั่นคือศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศในพรมแดนจีนคาซัคสถานฮั่วเอ๋อร์กัวซือ
ศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศในพรมแดนจีนคาซัคสถานโฮเอร์กัวซือเป็นส่วนสำคัญของการเปิดสู่ภายนอกของจีนได้นำผลประโยชน์อันแท้จริงให้กับผู้ประกอบการและผู้บริโภคของจีนและประเทศในเอเชียกลาง 5 ประเทศ ตลอดจนประเทศที่อยู่ไกลออกไป
ศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศในพรมแดนจีนคาซัคสถานโฮเอร์กัวซือมีเนื้อที่ทั้งหมด 5.6 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยพื้นที่ส่วนของจีนที่มีเนื้อที่ 3.43 ตารางกิโลเมตร และพื้นที่ส่วนของคาซัคสถานที่มีเนื้อที่ 2.17 ตารางกิโลเมตร ในช่วงเวลา 10 ปี นับแต่เสนอข้อริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางเป็นต้นมา ที่นี่ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว กลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นในการเร่งสร้างเขตใจกลาง 1 แถบ 1 เส้นทางของซินเจียง ทั้งนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่มาจากสองประเทศ สามารถเข้าออกศูนย์กลางความร่วมมือได้อย่างเสรีโดยแสดงบัตรประจำตัวที่มีผลบังคับใช้ แม้ว่าการท่องเที่ยว การจับจ่ายใช้สอย หรือการเจรจาทางการค้า ก็ล้วนทำได้อย่างสะดวกสบายมาก ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีจากทั้งจีนและประเทศยุโรปถูกรวมไว้ที่นี่ ดึงดูดนักธุรกิจและผู้บริโภคจำนวนมากจากประเทศต่างๆ ให้มาสั่งซื้อสินค้าที่มีความได้เปรียบทางราคาอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากได้ใช้นโยบายพิเศษทางภาษี แต่ละวันจะมีผู้มาใช้บริการศูนย์ความร่วมมือที่มาจากจีนเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางจากยุโรป ขนม ช็อกโกแลต น้ำผึ้ง และไวน์จาก 5 ประเทศในเอเชียกลาง ต่างก็ได้รับความนิยมชมชอบจากนักธุรกิจจีน ส่วนสินค้าสำเร็จรูป เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ของจีน ก็มีนักธุรกิจชาวต่างชาตินำไปจำหน่ายยัง 5 ประเทศในเอเชียกลาง ตลอดจนประเทศในยุโรปที่ห่างไกลออกไป ศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศในพรมแดนจีนคาซัคสถานโฮเอร์กัวซือได้ดำเนินการทดลองและนำร่องที่เป็นประโยชน์ในด้านความร่วมมือทางการค้าบริเวณพรมแดนของจีน ความเจริญรุ่งเรืองของเส้นทางสายไหมโบราณได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งณที่แห่งนี้ เสฉวนเป็นหนึ่งในมณฑลที่สำคัญที่สุดทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เลื่องชื่อด้วยองค์ประกอบทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแพนด้ายักษ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เล่อซาน สามก๊ก และอาหารเสฉวน อันที่จริง เสฉวนยังมีภูมิทัศน์ธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมให้เยี่ยมชมและลองสัมผัสเมื่อมาเยือนที่นี่อีกมากมาย โดยเฉพาะเสฉวนในฤดูหนาว ไม่ร้อนไม่หนาว เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สะดวกสบายมาก เชื่อว่าคุณผู้ชมชาวไทยส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเสฉวนจะต้องมานครเฉิงตูเป็นที่แรก หลายคนคงเคยมาเที่ยวเฉิงตูกันแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ หลิวหรงจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่ในเฉิงตูที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ค่อยไปกัน เพื่อสัมผัสกับความเป็นอยู่ของชาวเฉิงตู นั่นก็คือสวนสาธารณะเหรินหมินในนครเฉิงตูค่ะ
เฉิงตูเป็นเมืองที่น่าอยู่ เมื่อได้มาอยู่แล้วก็ไม่อยากจะไปไหนอีกเลย เรามาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเมืองเฉิงตูที่สวนสาธารณะเหรินหมินกันเถอะค่ะ
คุณผู้ชมอาจสงสัยว่าไปเที่ยวเมืองอื่นจำเป็นต้องไปเที่ยวสวนสาธารณะในเมืองนั้นด้วยหรือ ที่จริงแล้วสวนสาธารณะเหรินหมินไม่เหมือนสวนสาธารณะทั่วๆไปที่มีไว้ให้ชาวเมืองพักผ่อนหย่อนใจกันเท่านั้น เมื่อเดินเข้าสู่สวนสาธารณะเหรินหมินแล้ว ก็พบว่าที่นี่กำลังจัดงานแสดงดอกเบญจมาศประจำปีอยู่ เบญจมาศดอกใหญ่ๆกำลังบานสะพรั่ง เหล่านักท่องเที่ยวต่างพากันมาถ่ายรูปกันอย่างคับคั่ง ท่ามกลางดอกเบญจมาศนั้น ที่ป้ายโฆษณาคล้ายๆบอร์ดประชาสัมพันธ์ มีผู้คนมากมายมามุงดูกัน บางคนยังถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย ที่จริงแล้ว ตรงนี้เป็นโซนนัดพบหาคู่ที่มีชื่อเสียงของสวนสาธารณะเหรินหมิน การนัดพบหาคู่คืออะไรคะ เราลองมาดูว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้างก็จะรู้เลยค่ะ ข้อมูลที่เขียนไว้นั้นมีทั้งเพศ อายุ ส่วนสูง ระดับการศึกษา อาชีพ เป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังมีข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพของพ่อแม่ เป็นลูกคนเดียวหรือเปล่า ทรัพย์สินในครอบครัวไปจนถึงงานอดิเรก ข้อมูลระบุไว้อย่างละเอียดและจริงจังมาก ข้อมูลเพื่อหาคู่เหล่านี้จะดูแลและประกาศโดยสำนักงานบริหารสวนสาธารณะ หลังจากได้รับรองข้อมูลและประทับตราแล้ว ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้จึงน่าเชื่อถืออย่างมาก มีผู้สูงวัยมากมายมาอ่านข้อมูลการอย่างละเอียดและจริงจัง ในเรื่องการแต่งงานนั้น พ่อแม่มักจะเป็นกังวลยิ่งกว่าลูกด้วยซ้ำ เชื่อว่าถ้าหากไม่ได้มาถึงที่นี่ด้วยตนเอง ก็ยากที่จะจินตนาการได้ว่า ในนครเฉิงตู ซึ่งเป็นนครใหญ่ระดับสากลแห่งนี้ ยังมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจเช่นนี้ด้วยนะคะสถานที่ที่คึกคักยิ่งกว่า คือร้านชา ใช่แล้วค่ะ ร้านชาก็เป็นสถานที่ดื่มน้ำชา ผู้คนมากันที่นี่ สั่งน้ำชามาดื่มสักกาหนึ่ง ก็คล้ายๆกับร้านกาแฟนั่นเอง แต่ร้านชาในเฉิงตูนั้น ยังมีความบันเทิงอีกหลายอย่าง ผู้คนสามารถพูดคุยกัน เล่นไพ่หรือไพ่นกกระจอกกัน หรือแม้แต่มีบริการแคะหูมืออาชีพอีกด้วยแปลกใจใช่ไหมคะ มันเป็นการแคะหูจริงๆค่ะ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็คิดราคาคนละ 30 หยวนเท่ากันหมด ตั้งแต่แคะหูให้ทั้งสองข้างเลย ดูสีหน้าของลูกค้าสิคะ น่าจะรู้สึกเคลิ้มมากๆเลย ตอนที่น่าสนใจที่สุดคือ ก่อนจะแคะหูเสร็จเรียบร้อยนั้น ยังสั่นกระดิ่งให้ได้ยินเสียงด้วย เมื่อหูที่เพิ่งถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงกระดิ่งนั้น น่าจะเป็นเสียงที่เพราะมาก นอกจากนี้ยังมีบริการล้างหูและการนวดด้วย ใช้จ่ายไม่มากนัก แต่ได้รับความเพลิดเพลิน ชาวเฉิงตูใช้ชีวิตกันอย่างสบายจริงๆค่ะ คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินงิ้วเสฉวนและการเปลี่ยนหน้ากากมาแล้ว แต่ในเสฉวนยังมีศิลปะอีกหลายรูปแบบ หลิวหรงก็เลียนแบบคนท้องถิ่น สั่งเตาถ่านปิ้งชามาชุดหนึ่ง เพื่อมานั่งชื่นชมการแสดงงิ้วท้องถิ่น
ร้านชาไม่เพียงแค่เป็นที่ดื่มน้ำชาเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและพบปะสังสรรค์ของผู้คนอีกด้วย ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้ของชาวเฉิงตูไปแล้วค่ะ
ฤดูหนาวของเฉิงตู หรือแม้แต่ทั่วทั้งเสฉวน จะมีสภาพอากาศที่ทั้งชื้นและหนาวเย็น ในวันที่มีเมฆมาก หรือฝนตก หรือในยามค่ำคืน จัดเตาถ่าน วางแผนลวดเหล็ก นั่งล้อมเตาถ่าน พร้อมกับญาติมิตร น้ำเดือดแล้วก็มาชงชาแดงชาเขียวดื่มกัน ปิ้งเกาลัด มันฝรั่ง ข้าวโพด มันเทศ มันโถ และอีกหลายอย่าง เตาถ่านทำให้ตัวอุ่นยิ่งขึ้น น้ำชายิ่งดื่มยิ่งอร่อย ผู้คนก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย ไม่ว่างิ้วปักกิ่ง งิ้วเสฉวน กายกรรมหรือศิลปะอื่นๆ ล้วนแต่ทำให้ผู้ชมเพลิดเพลินกัน ดื่มน้ำชาและชื่นชมงิ้วในร้านชา แต่เงินแค่ครั้งเดียวก็สามารถนั่งชมได้ทั้งวัน การแสดงจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนทุกชั่วโมง ผู้ชมที่นั่งด้านหลังรอบก่อนหน้า พอถึงรอบถัดไปก็ย้ายมานั่งด้านข้างหน้าได้ มีบรรยากาศที่สะดวกสบายมาก หูแคะมาแล้ว น้ำชาดื่มมาแล้ว งิ้วชื่นชมมาแล้ว และฟ้าก็มืดลงแล้ว ถึงเวลาไปจับจ่ายใช้สอยและรับประทานอาหารแล้วค่ะ ในเฉิงตูจะไปกินไปช็อปที่ไหนกันดีคะ คงไม่มีที่ไหนดีไปกว่าตรอกซอยควันใจเซี่ยงจื่อค่ะ
อดีตและความมีชีวิตชีวาของเฉิงตูได้ปะทะกันที่ตรอกซอยควันใจเซี่ยงจื่อซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าชาวเฉิงตูยึดมั่นในการสืบทอดและสร้างสรรค์วัฒนธรรมดั้งเดิมนั่นเองค่ะ
ตรอกซอยควันจ่ายเซี่ยงจื่อแปลว่า ซอยกว้างและแคบ ประกอบด้วย ซอยควันเซี่ยงจื่อหรือซอยกว้าง และซอยจ่ายเซี่ยงจื่อหรือซอยแคบหลายสาย ที่นี่เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่รัชสมัยหยงเจิ้งของราชวงศ์ชิงเมื่อ 300 ปีก่อน เริ่มแรกเป็นค่ายของทหารแมนจูและมองโกลที่ประจำการอยู่ที่นี่ ต่อมาค่อยๆกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวเมือง ในปัจจุบันยังมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์กว่า 100 ปีหลงเหลืออยู่ ทุกวันนี้ที่นี่ได้พัฒนาเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงของจีนไปแล้วในซอยควันจ่ายเซี่ยงจื่อเราสามารถลิ้มรสอาหารพื้นบ้านที่แสนอร่อยหลากหลายชนิดทั่วทั้งเสฉวน มีร้านอาหารที่มีชื่อเสียงจำนวนนับไม่ถ้วน คอยให้บริการนักชิม ในฐานะเมืองเน็ตไอดอลชั้นเยี่ยมของจีน เฉิงตูเป็นเมืองในฝันของหนุ่มสาว ส่วนซอยควันจ่ายเซี่ยงจื่อก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพท่องเที่ยว โดยเฉพาะร้านของที่ระลึกที่เปี่ยมด้วยบรรยากาศศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ริมสองข้างทาง ล้วนแต่เป็นที่นิยมที่สุดของพวกเขา จากสถิติพบว่าในช่วงหยุดยาววันแรงงานของจีนปีนี้ ซอยควันใจเซี่ยงจื่อมีคนมาเที่ยวและกินของอร่อยมากถึงวันละแสนคนเลยทีเดียว เที่ยวมาทั้งวันก็เริ่มหิวแล้ว การจะเลือกกินอะไรสักอย่างในเฉิงตูเป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบากมาก เพราะว่ามีอาหารอร่อยมากเหลือเกิน อาหารมื้อแรกหลิวหลงต้องเลือกกินหม้อไฟอย่างแน่นอน ไปกินหม้อไฟเสฉวนกันเถอะค่ะ
มาถึงเสฉวนแล้วจะไม่รับประทานหม้อไฟได้อย่างไรคะ หม้อไฟบอกเล่าประวัติศาสตร์ของเสฉวนและสะท้อนถึงบุคลิกภาพและนิสัยใจคอของชาวเสฉวนอีกด้วยค่ะ
ความจริงแล้วหม้อไฟมีประวัติศาสตร์เพียงกว่า100 ปีเท่านั้น โดยเริ่มขึ้นที่หลูโจวทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเสฉวน ต้องบอกว่าอาหารอร่อยๆนั้นมักประดิษฐ์ขึ้นโดยคนยากจน หม้อไฟก็เช่นกันค่ะ ในหม้อไฟสามารถลวกอาหารได้แทบทุกอย่าง เช่นเครื่องในของสัตว์ หลายคนอาจไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารประเภทนี้เท่าไหร่นะคะ หม้อไฟเสฉวนแตกต่างกับหม้อไฟปักกิ่งที่เราเคยแนะนำให้คุณผู้ชมมาแล้ว หม้อไฟเสฉวนจะเน้นรสหมาหรือรสชาลิ้นกับรสล่าหรือรสเผ็ด และยังมีความหอมสดชื่น เปสน้ำซุปจะทำด้วยการนำเต้าปั้นเจี้ยงหรือซอสถั่วเต้าซี น้ำมันวัว พริก และพริกฮวาเจียวมาผัดรวมกัน ส่วนน้ำจิ้มนั้นจะปรุงตามความชอบส่วนตัว วัตถุดิบในหม้อไฟจะมีเนื้อสัตว์เป็นหลัก จะใส่ลงหม้อทีละมากๆไม่ได้ ควรจะทยอยใส่เนื้อทีละประเภท เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อแต่ละชนิดจะต้มได้สุกพอดีวันแรกของการเดินทางในเสฉวนครั้งนี้ ก็สิ้นสุดลงอย่างรื่นเริงพร้อมกับการรับประทานหม้อไฟแล้วล่ะค่ะ ในรายการครั้งต่อไป หลิวหลงจะเดินทางไปยังโซนเหนือของเฉิงตู เพื่อไปสัมผัสกับความเก่าแก่และอัศจรรย์ของเสฉวนกันต่อค่ะ